ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงชะตาดวงไม่มีสิทธิ์เลือก ต้องรวยเดี๋ยวนี้ตอนนี้อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาตกตำแหน่งดาบสองไขว้นะครับ เลือกให้ดีจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตแล้วจะรับทรัพย์นะครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษามีดปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานกับปัญหาต่างๆโชคชะตาของท่านตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอสิ่งที่ใช่ได้เจอสิ่งที่ท่านจะเกิดความมั่นคงท่านจะเกิดความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองพระราชานั่งอยู่บนบัลลังก์ถือถ้วยทอง โอกาสจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสูงมาก ด้วยบุญกุศลวาสนา The World บังเกิดเขาเรียกว่าเทวดาตามติดตามช่วยเหลือจะเรียกอย่างนั้นก็ได้หรือว่าเรียกว่าเทวดาประจำตัว ครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้เจอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเรียกว่าลูกรักมีบุญสัมพันธ์ต่อกันมา ครับผมท่านจะทำอะไรตกตำแหน่งเขาเรียกว่าจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองด้วยอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งนะครับสิบเหรียญ ครับผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค ครับผม สิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะมองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดต่อเมื่ออะไรครับต่อเมื่อท่านมีความสุขครับดวงท่านแปลกนิดนึงนะ ในโชคชะตาของท่านต้องมีความสุขเดี๋ยวนี้รวยเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่มีสิทธิ์เลือก ครับผมไม่งั้นจะทำให้ท่านตกทุกข์ได้ยากลำบาก ครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านควรที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเพราะว่าดวงชะตาตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้า จะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดระยะเวลาอันการใกล้เร็วๆนี้ท่านจะรวยเป็นเศรษฐี ครับผมเพราะฉะนั้นจะรวยเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไม่ใช่รออนาคตสิบปีร้อยปีไม่เอา ครับผมเทมเปอเรนต์บังเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเกิดความคล่องตัว ครับผมปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตามันจะเกิดความคล่องตัวจับอะไรเป็นดีไปหมดครับโอกาสทองก็มาแล้วได้ศึกษาต่อนะครับผมต่อมหาลัยหาความรู้หรือไปติดต่อการงานการค้านะครับจบต่างประเทศ นะครับผมหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจบปริญญาโทไปสมัครงานได้ประสบความสำเร็จ นะครับผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองจะเข้ามา นกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงแบบนี้ดวงชนะเป็นไปได้ด้วยดี นะผมสุขสมสมหวังดังดังใจหมาย The Lover ตกตำแหน่งดวงชะตาธุรกิจการงานแปลว่าอะไรดวงชะตาจะเปิด จับอะไรธุรกิจการงานจะได้ประสบความสำเร็จนะครับผมจะบอกว่าไม่สำเร็จไม่ใช่นะดวงชะตาอยู่ตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นสังเกตและปรับปรุงแก้ไขกันดูดีๆครับ นะผมอย่าเพิ่งดูปัจจุบันมันมีการพลิกอย่างก้าวกระโดดได้แน่นอน นะผมโชคชะตาได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็กเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบถึงเรื่องราวต่างๆจะพลิกชะตาชีวิตของท่าน นะผมท่านควรที่จะต้องทำอะไรมองการไกลถึงอนาคตอย่าไปมองใกล้ๆนะมองไปถึงต่างแดนต่างถิ่นเลยมองถึงความใฝ่ฝันที่ท่านอยากเป็น เราอยากจะเป็นนะผมศาสตราจารย์อยากจะเป็นอะไรอยากทำเลย นะผมโชคชะตาของท่านให้มองไกลๆอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดถ้าดูถูกตัวเองจะตกต่ำเบี้ยดินไม่มีข้าวจะกินดิ้นทุรนทุรายเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองนะผมท่านเป็นดาบสองคมไม่มีสิทธิ์เลือกให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้านะผมแล้วท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์นะผมอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่านแล้วก็แปลว่าจะมีโอกาสทองเข้ามาอย่าดูถูกตัวเองครับ นะผมโชคลาภเงินทองบารมีมันอยู่ที่ใครมันอยู่ที่ตัวท่านนั่นแหละ นะครับสังเกตให้ดีบุญกุศลวาสนาต้องไปบรรจบไปสื่อติดไปจูนติดเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นท่านถึงจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด เพราะฉะนั้นข่าวดีข่าววิวามงคลจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคนอายุน้อยวัยกลางคนจะนำพาซึ่งโชคลาภเพราะฉะนั้นสังเกตให้ดี แล้วผมการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาปกปิดทุกสิ่งทุกอย่างมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายไปไหนไม่ได้ ข้าพเจ้าอยากหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าข้าพเจ้าอยากจะรวยอยากจะอิสระทางการเงินอยากจะทำในทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพเจ้ายังไม่เคยทำ ทำเลยครับนะครับรักในสิ่งที่ตัวเองเป็นท่านได้จัดแจงแน่นอนไม่มีอะไรยากเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้แล้วเอาผมการต่อสู้ยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาขอทำนายว่าคุณจะได้เป็นที่หนึ่ง นะครับไม่แพ้ไม่เป็นรองใคร นะครับจิตใจที่ฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมีวาสนามันต้องมีการชิงไหวชิงพริบกันบ้างนะ นะครับผมกับคนบางคนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะเข้ามานะประหารศัตรูหมู่มารกับตัวท่านท่านจึงรู้สึกเบื่อหน่าย นะใครมอบสิ่งไม่ดีมาให้ใครพูดอะไรไม่ดีอย่าไปรับฟังเอาหรอคุณเก่งจังเลยนะตอบไปตามนี้จบเป็นใช้ได้ นะผมนะครับ สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาปู่ฤาษีจะจุดแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชคนะผมให้ท่านทำตามแบบแผนอะไรทำตามแบบแผนตุลาการ justice เกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องทำตามแบบแผนตุลาการกฎบ้านกฎเมืองมีกฎโลกมนุษย์มีกฎโลกสวรรค์มีกฎโลกแห่งวิญญาณมีเพราะฉะนั้นต้องถามผู้รู้ นะครับกฎโลกโลกการเมืองโลกโลกเมืองนะผมก็คือถามนะครับทนายความนะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงต้องทำอย่างไรแก้ไขอย่างไรกฎบ้านกฎเมืองนะผมถ้าจะถามเรื่องโลกแห่งวิญญาณถามหมอดูหมอผี นะผมเพราะฉะนั้นก็ต้องถามผู้รู้จริงๆอย่าให้เขาหลอกได้นะผมเพราะฉะนั้นม้าพยองจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค จะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดท่านจะได้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงและขอทำนายว่าท่านจะรวย เพราะว่ามีโอกาสทองจากผู้คนที่นำพาซึ่งโชคลาภมาให้ นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งอัศวินถือเหรียญขี่ม้านำพาซึ่งโชคลาภก็แปลว่ามีโชคลาภตลอดชีวิตขึ้นอยู่กับตัวท่านจะทำหรือไม่ทำ นะผมถ้าอยู่เฉยๆจะรวยไหมนะผมแน่นอนครับเงินหล่นมาจากฟ้าและน้อยคนที่จะบังเกิดแบบนั้น นะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาเราเปรียบเหมือนดวงเทพที่ในตำราของจื้อบอกเอาไว้ว่าเราจะต้องทำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ใครจะกำหนดดวงชะตาเราไม่ได้ นะผมเพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งมีความเชื่อมั่นฮึกเหิม ในอำนาจบารมีวาสนา นะผมการที่ท่านตกต่ำรู้สึกนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายรู้สึกย่ำแย่รู้สึกจะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันก็เข้ามาสิครับ นะครับอย่าไปกลัวสิครับนะครับก็ต้องสู้กับมัน การที่ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จให้ท่านนอน นอนรอความหวังหรือว่าอะไรนอนไม่หลับกับปัญหาต่างๆท่านควรที่จะต้องมองข้ามกับทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าไปสนใจเพราะว่าราชสีห์มานอนซบตักแล้ว ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนามีราชสีห์มานอนซบตักถึงแม้ท่านจะยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆด้วยตัวท่านเอง นะครับด้วยตัวท่านเองนะครับผมเพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่ท่านคิดว่าดีแล้วทำมุ่งมั่นอย่าไปสนใจใครใดทั้งสิ้นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ